ก็เนาะขยับตัวบ้างแทนที่จะเป็นเพลงช้าเหรอเออ
<chuckles>
<chuckles>
คือพูดง่ายๆว่าร้อยกว่าเพลงเนี่ยที่พี่ต่ายเคยออกมา
ถนัดเพลงช้า
อืม
มีเร็วอ่ะอันนี้คือเพลงที่สองเองนะคะคุณอา
คือจริงๆก่อนหน้านั้นน่าจะอัลบั้มชุดที่หนึ่งที่สองนี่แหละค่ะ มีเพลงดาวเต้นมอต้น
อืม
อันนั้นถือว่า
อ่า
ถือว่าเร็วที่สุดในในในชีวิตของต่ายแล้ว แต่ว่า
เออ
คือมิวสิกวิดีโอก็นั่งนั่งเต้นนั่งร้องค่ะ ไม่ได้มีเต้นแบบนี้
<chuckles> นั่งเต้น <chuckles>
<chuckles> นั่งเต้นค่ะในใน เอ็ม วี เนาะ แล้วก็เมื่อก่อนหน้านั้นเมื่อหลายปีนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ไม่มีโควิดมา
อืม
จำได้ว่ามีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าผู้บ่าวนินจา อันนี้ครูสลาคุณวุฒิก็อยากจะให้มีภาพเปลี่ยน
อ๋อ
คือเข้าใจในมุมของโปรดิวเซอร์ที่อยากจะทำเพลงให้ลูกศิษย์ว่าอยากให้มีภาพเปลี่ยน
บ้าง
เพราะว่าของต่ายเพลงช้าก็ร้องมาตลอดแล้ว แล้วถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ทุกคนจดจำได้มากๆ
อืม
แล้วก็มาเป็นอัลบั้มชุดพิเศษหมอลำดอกหญ้า แล้วก็ได้มีโอกาสได้เรียนฟ้อนรำ ทุกคนก็จำได้ว่าอ่ะมีสอง part แล้วที่ที่ต่ายไปแสดงหน้าเวที แต่เพลงสนุกอ่ะมันยังมันยังไม่มี
อืม
แล้วก็ยากมากในการที่จะ ไปทำเพลงในแต่ละปีที่จะนำโชว์ไปให้ทุกคนได้ได้ชม เพลงเร็วตัวเองไม่มีเลย ต้องไปหาเพลงจากค่ายอื่น
อืม
จากพี่น้องศิลปินในในค่ายด้วยกัน ซึ่งก็หายากมาก
อืม
เพราะมันเป็นเพลงที่มันจะถูกจริตกับเราค่อนข้างยาก คิดว่าครูน่าจะเข้าใจมุมนี้ด้วย แต่ครั้งนี้ก็คิดว่าลองดูถ้ามันเป็นอีกมิติหนึ่ง แล้วก็ทลายกำแพงอะไรบางอย่างในในใจของตัวเอง
อืม
ซึ่งเป็นคนที่ชอบดูศิลปินคนอื่นที่เขาแบบสายแดนซ์สายเต้น
เพลงนี้แต่พี่ต่ายเขาบอกว่าคุยคอนเซปต์เอาเป็นเพลงเต้นไม่ติดเพลงเนื้อไม่ติดมาติดตรงที่ตอนถ่าย
อืม
เอ็ม วี
ทำไมเหรอ
แต่
อ๋อตอนตอนถ่ายอาจจะหลายเทค
แต่ตอนที่ได้รับโจทย์ใช่ค่ะที่
ใช่ไหม
ที่ได้รับโจทย์เราก็บอกเอาแล้ว คือจริงๆก็อยากทำให้ได้ทุกอย่าง แต่ว่าด้วยด้วยความเต้นมันอาจจะไกลเรา แล้วก็ประสบการณ์เรามีน้อย เราค่อนข้างที่จะ
อื ม
มีความมั่นใจน้อยมากๆ ก็
ได้ข่าวว่ากว่าจะออกที่เราเห็นเนี่ยคุณอา
อืม
อืม
ขอเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกในส่วนของลายท่าเต้น
<chuckles>
<chuckles> เหรอ
ตอนแรกก็ส่งมาให้ โอ้โห แบบมือเป็นระวิงเลยค่ะ คือเราไม่ได้แน่นอน แล้วมีท่านั่งท่าลุกแบบไม่ได้ พี่ต่ายไม่ได้แน่นอนแบบ ไม่ไหวเนาะ เจ็บเข่าด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ก็บอกว่าอะไรก็ได้ที่แบบว่าพี่ต่ายไม่ต้องนั่งได้ไหม
ไม่
ปรับให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อื่นๆ โอเค ถ้าครูครูคาดหวัง
อืม
ก็จะทำให้เต็มที่ในเมื่อได้รับโอกาสแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ก็ไปต่อท่ากัน คนอื่นวันเดียววันต่อมาอาจจะถ่ายได้เลย แต่ของต่ายเลยคือไปต่อท่าอยู่สองวัน นะคะ คุณครูก็บอกเอาเบาๆก่อน วันนี้ครึ่งหนึ่ง อีกวันหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง ก็อ่ะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอไป แล้วก็กลับไปซ้อมที่บ้านอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน
<laughs>
<laughs> แต่ก็บอกทุกคนว่าอย่าคาดหวังเนาะ ให้รู้ว่าเป็นเต้นแบบต่ายได้แค่นี้จริงๆ
เป็นแบบตาย
เก่งเลยพี่ต่ายแล้วทำไมต้องเป็นลืมอ่านไลน์กลุ่ม
<laughs> อืม
อืม
จริงๆ คอนเซปต์เพลงนี้มาจากประสบการณ์จริงของครูสลาคุณวุฒิซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ แล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกที่ครูให้โจทย์กับอาจารย์บ๊อบบี้ สามบาทห้าสิบ
อืม
ซึ่งก็ได้มาแต่งเพลงนี้ให้กับต่าย